ที่มาวันนี้แบบใจจริง ๆ แล้วก็เป็นครั้งแรกเราได้ทำกิจกรรมร่วมกัน เราได้มาเจอหน้ากันจริงๆ Yaris Ativ เนี่ยถือว่าเป็นรถที่ทำให้เราได้มาเจอกันนะครับ
ครับชื่อจูนครับมาจากชลบุรี
นี่มาไกลมากเลยนะ ได้ใจเต็มๆใจฟูเลย
รู้สึกว่าช่วงล่างหนึบแน่นมาก
รู้สึกถึงความเป็นสปอร์ตจริงๆ แล้วก็มีความ safety ในการที่เราขับช่วงเบรกข้างล่างอะแน่น แล้วก็รู้สึกถึงความปลอดภัย
เป็นครั้งแรกที่ได้ขับอะไรแบบนี้
มีความเป็นสปอร์ตจริงๆ
ได้
ติดตามพี่ตั้งแต่ตอนขับ 530e อ่ะ
คลิปแรกเลยนะเว้ย
ใช่
ติดตามข่าวสารและกิจกรรมสนุกๆนะครับได้ที่เพจของ TOYOTA ALIVE รวมถึงเพจของ SINASSADA แฟนเพจด้วยนะ แล้วเจอกันกิจกรรมหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง SINASSADA ด้วยนะครับจะไม่ว่าเป็นเรื่องรถยนต์ไลฟ์สไตล์ครับการเดินทางคือความสุขครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ